เป็นไปได้ยากที่เด็กๆจะชอบวิชาที่เราเรียนไปเสียหมดทุกวิชานะครับ เรามักจะชอบวิชาที่เราถนัด และไม่ชอบวิชาที่เราไม่ถนัด บางครั้งก็ถึงขั้นเกลียดกันไปเลย บางครั้งเราสามารถจะปรับปรุงผลการเรียนวิชาที่เราไม่ถนัดได้ด้วยการติว หรือการเรียนพิเศษ แต่บางครั้งมันก็ฝืนไม่ไหวเหมือนกันนะครับ วิชาที่เราชอบสามารถจะช่วยวัดความถนัดของเรา ซึ่งจะมีผลต่อการเลือกอาชีพในอนาคต มีคนเทียบวิชาที่เราชอบกับอาชีพที่เราน่าจะเป็นในอนาคตไว้ให้ เราลองมาดูตัวอย่างกัน ชอบวิชาภาษา อาชีพครู นักเขียน นักแปล บรรณาธิการ มัคคุเทศก์ ล่าม แอร์โฮสเตส เลขานุการ ชอบภาษาและคณิตศาสตร์ ทนายความ อัยการ ผู้พิพากษา นักบัญชี นักธุรกิจ ชอบภาษาและสังคม นักข่าว นักหนังสือพิมพ์ นักโบราณคดี นักการทูต ชอบประวัติศาสตร์และศิลปะ นักโบราณคดี นักซื้อขายของเก่า ภัณฑารักษ์ ชอบวิทยาศาสตร์ ครู นักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ แพทย์ พยาบาล เภสัชกร ชอบศิลปะ ครู จิตรกร ดีไซเนอร์ นักดนตรี ชอบคอมพิวเตอร์และคณิตศาสตร์ วิศวกรคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ เป็นต้นนะครับ การเทียบวิชาที่เราชอบกับอาชีพในอนาคตเป็นแค่เทคนิคหนึ่งเท่านั้น การเลือกอาชีพยังเกี่ยวข้องกับบุคลิก นิสัย และปัจจัยอื่นๆของเรา และสำหรับเด็กๆ ยังมีเวลาอีกมาก และความชอบของเราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้อีกนะครับ